ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อวันนี้นะครับซื้อหุ้นกู้เมืองไทยแคปปิตอล 200,000 บาทนะครับหุ้นกู้อายุ2ปี8วันอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.3% ต่อปีนะครับรวมแล้วตลอดแคมเปญได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับโดยหุ้นกู้ตัวนี้เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับชุดที่1หุ้นกู้อายุ2ปี8วันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.3 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเองนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่2นะครับหุ้นกู้อายุ3ปี7วันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.8 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 หุ้นกู้ชุดที่3นะครับหุ้นกู้อายุ4ปี5วันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.95 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นั่นเองหุ้นกู้มีมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับจำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายทั้ง3ชุดมีจำนวนรวมนะครับทั้งสิ้นนะยังไม่ระบุนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับ BBB บวกนะครับแนวโน้มอันดับคงที่โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่29มกราคม2567นะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงินนะครับ 135,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับเฉพาะบุคคลธรรมดาโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับเหมือนกับเงินฝากนั่นแหละนะครับเงินซื้อหุ้นกู้คูณอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คูณจำนวนวันที่ฝากหาร365วันอย่างเช่น 100,000 บาทคูณ 1% นะครับคูณวงเล็บ365หาร365นะครับเท่ากับ 1,000 บาทก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ 1,000 บาทนั่นเอง คราวนี้นะครับ เนื่องจาก หุ้นกู้เนี่ยมันมีการให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนบ้างทุกๆ6เดือนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนละเวลาเราไปหารเราก็ต้องหารเป็นจำนวนวันนะครับเราต้องรู้ว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจำนวนวันจะคงที่ยกเว้นกุมภาพันธ์ซึ่ง4ปีจะมี29วันนะครับ1ครั้ง นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็28นะ จำนวนวันประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าไอ้จำนวนวันอ้างอิงมาจากไหนซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทหุ้นกู้อายุ2ปี8วันนะครับอัตราดอกเบี้ย 4.3% นะครับเป็นหุ้นกู้ที่ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนั่นเองนะครับเรามาดูกันปีที่1เดือนที่1ถึง3นะครับเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 4.3% จำนวนวัน90วันดอกเบี้ยให้รับ 2,120 บาท55 สตางค์นะครับเดือนที่4ถึง6อัตราดอกเบี้ย 4.3% จำนวนวัน91วันดอกเบี้ยให้รับ 2,144 บาท 11 สตางค์เดือนที่7ถึง9นะครับอัตราดอกเบี้ย 4.3% จำนวนวัน92วันดอกเบี้ยให้รับ 2,167 บาท 67 สตางค์เดือนที่10ถึง12อัตราดอกเบี้ย 4.3% จำนวนวัน92วันดอกเบี้ยให้รับ 2,167 บาท 67 สตางค์นะครับก็ไล่มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับรวมแล้วตลอดแคมเปญนะครับ 17,388 บาท 49 สตางค์นะครับ ตัวหุ้นกู้นะครับต้องหักภาษีณที่จ่าย 15% 17,388 บาท 49 สตางค์หัก 15% หัก 2,608 บาท 27 สตางค์เท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ 14,780 บาท 22 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 200,000 บวกดอกเบี้ย 14,780 บาท 22 สตางค์เป็น 214,780 บาท 22 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยจะอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับจะพยายามนะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับที่ออกเสนอขายในช่วงระยะเวลาปัจจุบันนะครับเพราะนั้นจะหมุนเวียนกันมาพูดคุยกันนั่นเองนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ